สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก วันนี้จะมาเซตสตูดิโอนะ ซึ่งเป็นห้องเล็กๆห้องนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาฉากมาใส่ แป๊บหนึ่ง ชุบ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวขาตั้งนะครับ สองข้างนะฮะ ที่ ที่เซตไว้นะครับ ไฟนะครับ เพิ่งทำเสร็จวันนี้เอง นี่เป็น DIY นะครับ เป็นกล่องเคอรี่ไซส์ M นะ แล้วข้างในติดไฟ แอล อี ดี ติดขาตั้งนะฮะ เป็น เป็นกึ่งกึ่ง เป็นไฟแบบ เป็น overhead อะครับ ก็ภาพที่ได้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้เห็นไมค์อ่ะ อันนี้ให้เห็นไมค์ก่อน ไฟก็อยู่บนหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไมค์อยู่บนหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะกางฉากให้ดู อ่ะ อันนี้คือฉากนะครับ อันนี้ฉากที่ตัดมา ปึ๊บ อ่ะ เป็นไง อ่ะ โอเค แล้วก็ นี่นะครับ ตอนนี้คือเป็นภาพมุมกว้าง ไม่ได้มีการ เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือฉากนะครับ แล้วก็ซูม ฟึบ ประมาณนี้นะฮะ แสงก็จะได้ประมาณนี้เลย อ่ะ ลองเอาอันนี้ออก นี่ครับ คือพื้นที่มัน อันนี้สายคอมเอาออกเห็นปะ คือพื้นที่มันนิดเดียวเองนะ แต่ด้วยเลนส์ที่เป็นเลนส์วายใช่ไหมฮะ แล้วก็ ไฟเห็นไหมฮะ ไฟนี่อยู่ข้างบน เอาตัวนี้ถ่ายให้ดู นะฮะ ก็ไฟเนี่ยครับ เนี่ยครับ อยู่ข้างบน ไอ้นี่ตัว อันนี้ไม่ได้ใช้นะ เออ แล้วก็ไมค์นะครับ นี่ ก็จัดง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ ปกติจะเป็นแบบไฟด้านข้างแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันมีมืดข้างอะไรข้างหนึ่งจริงๆมันก็ดูคลาสสิกนะแต่ถ้าให้มันเคลียร์ให้มันใส ให้มันสว่างอะไรเงี้ยบางคนก็จะใช้แบบ ring light ใช่ป่ะแต่เรารู้สึกว่า ไฟ overhead แบบเนี้ยมันดูเหมือนหนังอะเออคือมันดูแล้วแบบ มันดูเป็นธรรมชาติอะเหมือนเราอยู่ในห้องเหมือนเราอยู่ในอะไรเงี้ยคือมันสามารถปรับได้นะครับอย่างเงี้ย นะ อ๋อมองไม่เห็นเนาะ เนี่ยคือให้มันสูงขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ อืม แต่พอมันสูงขึ้นเนี่ย เงาอันเนี้ย ชึบเห็นไหมฮะ เงามันก็จะเยอะขึ้นหรือถ้าจะปรับลง ถ้าปรับลงเงี้ยมันก็สว่างมากขึ้นใช่ไหมฮะ นี่ คือไฟไฟมันอยู่ ต่ำลงมานิดนึง ต่ำนิดเดียวเอง มันก็จะดูสว่างมันก็ดูสว่างมากขึ้นนะครับแต่เออแต่สิ่งที่มันเป็นคือสายตาเรามันคือไฟมันเข้ามาในตาเราอะนอกจากมันจะมีเงาเห็นไหมฮะ เงามัลติโค้ดที่อยู่ในแว่นแล้วอะ สายตาเราที่โดนแสงตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ไม่ดีนะครับก็ เอาขึ้นสูงๆดีกว่า นะครับการที่ไฟอยู่สูงๆวันนี้มันก็ คือระยะห่างของไฟนะครับ มันก็ทำให้ภาพดูนุ่มดูซอฟต์มากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็จะเป็นตัว นี่ครับ เป็นแผ่นพลาสติกขุ่นนะครับเป็นแผ่นพลาสติกขาวขุ่นนะครับ ก็ ง่ายๆคือพอดูวิดีโอของวันก่อนเนี่ยรู้สึกว่า คอนทราสต์ของแสงมันค่อนข้างเยอะเราก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ย งั้นลองเปลี่ยน มุมไฟดีกว่าจากไฟที่อยู่ด้านข้าง ก็เปลี่ยนมาเป็นอยู่ด้านบนลองดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็โอเคนะถ้าใครชอบก็ลองไปปรับไปเปลี่ยนไฟของตัวเองดูนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ